กลับมาดูบรรยากาศในกรุงเทพมหานคร คนกรุงก็ยังคงออกมาเข้าวัดไหว้พระทำบุญขอพรกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะวัดรอบเกาะรัตนโกสินทร์คึกคักเลยนะฮะติดตามจากคุณอรวรรณเผือกไทยสงฆ์นะครับ
คุณธีรวัฒน์คุณกุลธิดาคะวันนี้นะคะแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนขนาดไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางสำหรับคนที่ตั้งใจเดินทางมาทำบุญนะคะอย่างที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ค่ะประชาชนมาเยอะกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่านอกจากวันนี้จะเป็นวันสงกรานต์แล้วยังเป็นวันเถลิงศกหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณ นะทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน
บรรยากาศวันสงกรานต์วันสุดท้ายที่วัดอรุณราชวรารามพบว่าประชาชนเดินทางมาทำบุญกันเนืองแน่นเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยซึ่งตามสุริยคติไทยวันนี้คือวันเถลิงศกหรือวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะวัดอรุณจึงได้รับความนิยมจากประชาชนมากราบไหว้ขอพรพระกันเป็นจำนวนมากตามความเชื่อว่ามาวัดอรุณราบรื่นร่มเย็นและเป็นหนึ่งในสิบพระอารามหลวงนะคะที่จัดงานสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยทั้งทำบุญส่งน้ำพระร่วมขนทรายเข้าวัดและก่อพระเจดีย์ทรายค่ะนอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวยังนิยมมาถ่ายรูปคู่กับพระปรางวัดอรุณซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกที่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
จะได้
ค่ะ
มาวัดอรุณนี่วัดแรกเลยไหมคะตั้งใจยังไง
วัดแรกเลยค่ะก็มาลงที่นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นของ เขาเรียกว่าของประเทศไทยนะคะที่เป็นที่นับถือแล้วก็ ที่รู้จักที่รู้จักทั่วไปนะคะค่ะแล้วก็เป็นวัดที่สวยด้วยนะคะตั้งใจวัดแรกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวัดอีกสี่วัดนะคะ
ปีนี้ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะปีใหม่ไทย
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะคะ นะคะแล้วก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคทุกอย่างทั้งโรคโควิดด้วย นะคะ ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเดินทางมาร่วมงานสงกรานต์ที่วัดอรุณหรือว่ามาเก็บภาพความประทับใจประเพณีไทยแบบนี้นะคะที่วัดอรุณจะจัดงานสงกรานต์ไปจนถึงหกโมงเย็นของวันนี้ค่ะคุณกุลธิดาคุณธีรวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ